สวัสดีครับพบกับช่องปลายนา TV เดี๋ยวเราจะมาเล่นนกเพนกวินกันนะครับ นี่ครับ ไปดูกันเลย นี่ นกเพนกวินนะ ค้อนอยู่ไหนครับผม มาเร็ว เดี๋ยวเราขออนุญาตหาค้อนก่อนนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เราจะลองนอนอยู่นะคะ
อย่าเล่นโซดา ลุกขึ้นลุกขึ้นยังไม่ได้ทำเลย โซดาเลยมา เดี๋ยวจะให้น้องเล่นนะครับ ไปดูกันเลยครับ ฝังฉุบครับผม เราชนะนะครับ เราต้องได้ดิดก่อนนะครับ นี่ครับ ได้สีฟ้านะครับ แล้วก็ต้องทำสีฟ้านะครับ นี่นะครับผม ต่อไปเป็นน้องเรานะครับ ทำให้กล้องดูด้วยทำให้กล้องดูด้วย นี่สีฟ้าเหมือนกันครับผม ทำครับผม
ใกล้ๆเลยกัน
นี่นะครับ แล้วก็ต่อไปตาเรา ไม่ต้องดีดนะครับผม
ขายทุเรียนมาเว้ย
ระวังว่า ต่อไปไปดูเลยว่าน้องเราได้อะไร น้องเราก็ได้ไม่โดนเหมือนกันนะครับผม แต่ต่อไปตาเรา เราได้สีฟ้านะครับ
ห้ามเลยอ่ะ
เกือบแล้วนะครับ นี่ครับ โชดาโชดา
ถ้าหนูแพ้พี่ใบก็ต้อง
ไปดูก่อนว่าได้อะไร ดูก่อนโชดา
อะไรหนูต้องห่วงมาก
นี่นะครับ น้องเราได้ ไม่โดนขอโทษครับ สีขาวครับ สีฟ้าผิดครับ
นี่ค่ะ
โอ้
โอ้ยอะไรเนี่ย
ยน้องเราแพ้ครับผม
หาดาวเนี่ยดีหาดาวเนี่ยมันต้องโดนอย่างนี้
เขียนคิ้วให้หนูเล
แพ้เดี๋ยวเราก็ต้องไปทำการเขียนคิ้วกันนะครับ
ย
เราจะใช้สีนี้นะครับ ในการเขียนคิ้ว เอาคิ้วมานะครับ เราจะเริ่มเขียนกันไปเลยนะครับ ใครอยากขึ้นมาได้เลย คลิปนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ
นี่คือย่าเรานะคะ
ลาก่อนใช่ไหม
สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องบีบู
บายนา TV นะครับผม
Channel